เรามาถึงแพ็กเกจยอดนิยมอีกแพ็กเกจหนึ่งครับ แพ็กเกจที่ 9 โรงอาหารปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ หรือที่เราเรียกกันว่า Healthy Canteen และในยุค New Normal เนี่ยสำคัญมากเลยครับ เพราะเรารู้ว่าจุดโรงอาหารแห่งนี้เป็นจุดที่คนมารวมตัวกันเยอะๆ เพื่อรับประทานอาหาร และเป็นจุดที่ทุกคนถอดหน้ากากออกหมดในการรับประทานอาหาร เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะติดเชื้อโควิด -19 มันจะมาติดกันที่โรงอาหารเนี่ยมีความเป็นไปได้สูง เพราะฉะนั้นในแพ็กเกจนี้ครับ ปกติในตอนช่วงที่ยังไม่ได้เกิดการระบาดของโควิด -19 เนี่ย โรคที่มันติดต่อได้ง่ายอยู่แล้ว โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนก็คือ การติดเชื้อโรคจากไวรัสหรือแบคทีเรียทำให้เกิดโรคท้องร่วงท้องเสีย หรือโรคอื่นๆ ที่นำโดยพาหะพวกแมลงสาบ หนู แมลงวัน สิ่งเหล่านี้ครับจะสามารถปกป้องคนงานของท่านในสถานประกอบการไม่ให้ติดเชื้อเหล่านี้ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับจะเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของการควบคุมของระบบของการปรุงอาหารในโรงอาหาร ในสถานประกอบการขนาดใหญ่ที่มีคนมารวมตัวกันเยอะๆนะครับ ก็ต้องมีการดูแลเรื่องของระบบของพ่อครัวแม่ครัวครับ ปรุงอาหารอย่างไร เขาจะต้องแต่งตัวใส่เอี้ยมอย่างไร ใส่หน้ากากอย่างไร ใส่หมวกอย่างไร ล้างมืออย่างไรนะครับ อาหารเนี่ยควรจะปรุงด้วยวิธีปรุงให้สุกอย่างไร อยู่สูงกว่าพื้นอย่างไร ใช้ ภาชนะ ในการประกอบอาหารอย่างไร และใส่ถุงมืออย่างไร เอามือของเราเนี่ยไปจับไม่ได้นะครับ ต้องมีที่คีบหรือต้องใส่ถุงมือด้วยโดยเฉพาะในยุค New Normal อย่างนี้ และที่สำคัญครับ ต้องมีการลงทุนในเรื่องของโครงสร้างของโรงอาหารให้ถูกต้องเหมาะสม อาจจะต้องมีการ ติดมุ้งลวด ถ้าในกรณีที่เขาไม่ได้ติดเครื่องปรับอากาศ เพื่อไม่ให้แมลงวันหรือตัวอะไรบินเข้ามานะครับ เป็นพาหะนำโรค และก็ต้องมีการลงทุนในเรื่องการมีบ่อดัก ไขมัน ซึ่งอันนี้เป็นจุดสำคัญทำให้เกิดเชื้อโรค มีเรื่องของมุมที่ทิ้ง ขยะ มีการแยกขยะให้ถูกต้อง ขยะแบบไหนเป็นขยะแห้ง ขยะเปียก หรือขยะอันตราย และมีการนำขยะ ไปทิ้งให้ถูกต้องครับ และในยุค New Normal นี้ต้องเสริมเข้ามาอีก ในเรื่องของการเว้นระยะห่างของคนที่นั่งรับประทานอาหารในโรงอาหารครับ ว่าอย่างน้อยนั่งห่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตร อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ในช่วงมาตรการผ่อนปลนนี้ บางทีมันห่างกันขนาดนั้นไม่ได้ ก็อาจจะต้องมีฉากกั้น อย่างเงี้ยเป็นต้น และที่สำคัญครับมีจุดบริการล้างมือให้กับคนที่มารับประทานอาหาร ทั้งคนปรุงอาหารเอง และก็คนงานที่มารับประทานอาหารครับเข้ามาแล้วจะต้องล้างมือก่อน หรือมีเจลแอลกอฮอล์ในการล้างมือ และกลุ่มคนสุดท้ายที่อยู่ในโรงอาหารก็คือคนงานทำความสะอาด คนงานเก็บขยะ บุคคลเหล่านี้ครับจะต้องมีวิธีดูแลให้คนเหล่านี้ ทำความสะอาดอย่างถูกต้อง เก็บขยะอย่างถูกต้อง สุดท้ายที่ผมจะฝากก็คือเรื่องของระบบ ระบายอากาศ เพราะเรารู้ว่าในหลาย ๆ ที่ที่เป็นอาคารปิด ระบบระบายอากาศที่ไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจ และในยุคของ New Normal เนี้ย โควิด -19 เนี่ยมันก็จะระบาดกันอยู่ในห้องแอร์ที่เป็นห้องปิด และไม่มีการล้างแอร์เลยสะสมกันอยู่ในแอร์นั่นแหละครับ คนเข้าไปรับประทานอาหารก็มีหวังได้ติดโควิดกัน ทั้งโรงอาหาร เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่จะฝากไว้กับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ว่าแพ็กเกจนี้ สำคัญมากเลย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้สถานประกอบการทุกแห่งได้นำเอา แพ็กเกจนี้ไปใช้นะครับ โรงอาหารปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ หรือ Healthy Canteen